กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ต้อมซ่าพากินโชว์มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มารายงานตัวท่ามกลางบรรยากาศฝนตกปอยๆ ฝนตกสอยๆ กลางป่า พ่อแม่พี่น้อง หลังต้อมเป็นอ่างเก็บน้ำในป่าเนาะ แล้วก็จะมีหุยวันนี้นะ มีป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยมา บรรยากาศดีพ่อแม่พี่น้องนะ ป้ออุ๊ยนั่งจอมเบ็ด แหมท่านก็แจวเรือไม้ขึ้นไปต้นน้ำ พ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับป๋ามากิ๋นหม่ำด้วยกั๋น พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เป็นเมนู แดงๆ นี่หม่ำเนื้อเนาะ อันนี้หม่ำหมูครับ พ่อแม่พี่น้อง มาลุยกั๋นเลยดีกว่า เหมือนจิ๊นส้มหมูบ้านเฮาอะ แต่หม่ำบ่ใส่หนัง พ่อแม่พี่น้อง กระเทียมโทนสด ต้องคบกิ๋นทีละกึ่ง พ่อแม่พี่น้อง บ่อั้นมันกัดลิ้นกัดกระพุ้งแก้ม อู้ หม่ำเนื้อหม่ำจิ๊นลำ ป๋า ได้วิ่งออกกำลังกายวันตี้ 2 ป้อแม่ปี้น้อง โล่ง อย่างตี้ต้อมบอก ใผกิ๋นรสจัด รสเผ็ด รสเก็ม อย่างอะตอมเนี่ย ป๋าฮ้าตำครับ โอ้โห ป๋าฮ้า น้ำข้นๆ เต็มถาด โซเดียมมันนัก ป้อแม่ปี้น้อง มันเยียะหื้อหน้าบวม หน้าบวม ตั๋วบวม <laughs> ต้องออกก๋ำลังก๋ายครับ ออกจากเหงื่อเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง น้ำจิ้มกลำจะหวาน บ่ได้ซื้ออาหารมาแหมแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องเอาหม่ำอะ ขยำขยำกับข้าวกิ๋นไปก่อน วันนี้คนนิยมเอาเรือมาลง ป้อแม่ปี้น้อง ลงเรือกั๋น แต่ถ้าติดมันนะ ต้องว่าจะมีความฉ่ำอะ จิ๊นล้วนกั๋นแน่นๆ จิ๊นแน่นๆ โอ้ เริ่มลงเม็ดแฮงแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง เริ่มมาแฮง ลืมหม่ำหมูไปเลย พี่น้อง ป๊า บางหัวก็กัดกระพุ้งแก้มขนาด ป้อแม่ปี้น้อง กัดลิ้นกัดกระพุ้งแก้ม ป้า อานุภาพกระเทียมโทน ลองผ่อเด้อ <laughs> ป้อแม่ปี้น้อง ป้า บ่แนะนำหื้อกิ๋นนักเน่อ เจ็บต๊องเอาหนา ป้อแม่ปี้น้อง มันกัดแต๊ มัน ป๊า <laughs> พริกมันเผ็ด ป้อแม่ปี้น้อง แต่กระเทียมโทนกับกระเทียมบ้านเนี่ย หอมขาวบ้านเฮาอะ <laughs> ต้องว่ามันกัดลิ้นนะ เอาล่ะ ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวหมดแอ๊บ <laughs> เอาล่ะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลำแต๊ลำว่า ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศผ่อ ป้อแม่ปี้น้อง ได้รสชาติ <laughs> เหมือนส้มจิ๊น ส้มหมูบ้านเฮากับส้มจิ๊นบ้านเฮานะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่เพียงแต่ว่าเปิ้นบ่ใส่หนังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็แล้วแต่เฮาชอบเหมือนกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้าเป๋นสมัยละอ่อนบ้านต้อมก็เยียะเองเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เยียะเอง เยียะใส่ห่อใบตอง เยียะใส่ถุงนะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มัด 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 แล้วก็ถ้าบ่มีเวลาก็ซื้อเปิ้นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แนะนำเน่อเนาะ อันนี้เดี๋ยวต้อมก็จะเอาคลุกเคล้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ได้ซื้ออาหารหมา ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าจะซื้อแบ่งขายมันก็มันใจ๊ปริมาณตี้นัก ป้อแม่ปี้น้อง มันมีตั้งเจ็ดแปดตั๋วเนาะ แต่ถามว่ามันกิ๋นนักก่อ แต่ละตั๋วมันก็กิ๋นบ่ค่อยนัก แต่ในปริมาณตี้จ๋ำนวนมันนัก ก็ต้องนี่น้อย ป้อแม่ปี้น้อง ซื้อเป๋นกระสอบ มันจะประหยัดกว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ต้อมก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มันเฮายังบ่ฮู้ แล้วก็บรรยากาศเงียบเงียบ เย็นสบาย ฝนตกปอยๆ บรรยากาศตึงว่าสุดยอดแต๊ สองฮิมข้างฝั่งก็มีป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยมาจอมป๋า ส่วนหนุ่มๆ น้อยก็ล่องเรือ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ล่องเรือหาจอมป๋า พายขึ้นไปต้นน้ำ ป้อแม่ปี้น้อง สุดยอดบรรยากาศ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ บ้านป่าบ้านดง หาตี้ไหนบ่ได้ละ ป้อแม่ปี้น้อง สุขก๋ายสุขใจ๋เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ส่วนตี้คนใดตี้กิ๋นโซเดียมนัก กิ๋นเก็ม กิ๋นหยังนัก โซเดียมนัก บวมเบิมเนี่ย ออกก๋ำลังก๋ายวิ่งก็ต้อง มันก็วุ่นวาวุ่นเสี้ยขนาดตอบคอมเมนต์ยังบ่มีเวลาตอบ ป้อแม่ปี้น้อง มันก๋านงานมันนัก ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อันนี้ 2 เดือนเถิง 3 เดือนเนี่ย เพิ่งจะได้มาออกก๋ำลังก๋ายเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง เพิ่งจะได้มาวิ่งเนี่ยเนาะ จะใดก็หวังว่าคงจะเข้าใจ๋กั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม